เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA YZF-R15 ปี 2017 กันนะครับผม คันนี้เดิมๆเลยนะครับ มีของแต่งมาให้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะมีครอบถังกันรอยมาให้นะครับ คาร์บอนนะสวยๆเลยเครื่องเดิมนะครับ จากโรงงานเลยนะครับขี่ใช้งานได้ปกติเลยครับผมท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับคันนี้ทรงสวยๆเลยนะฮะ มีหน้ากากเปลี่ยนมาให้ใหม่นะแล้วก็ชิวหน้าแต่งมาให้นะครับผมสวยๆเลยดอกยางหน้าหลังร้านเราเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะฮะใช้งานได้ยาวๆครับผม สวยๆเลยนะครับคันนี้ชุดสี มาดูเครื่องฝั่งนี้กันบ้างนะครับเครื่องฝั่งนี้แห้งๆสะอาดๆเลยนะร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะ รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยฮะ โซ่สเตอร์สวยใสสะอาดมากนะครับมีท้ายสั้นมาให้นะแล้วกันดีดนะครับผม มีไฟเลี้ยวหลังแต่งมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าฮะ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 33,000 โลนะครับมาฟังเสียงท่อกันเลย เสียงจะประมาณนี้เลยนะ ท่อเดิมนะครับคันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 40,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย